รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ชิลมากค่ะสระว่ายน้ำของเขาเนอะซึ่งแบบ infinity pool เลยแล้วแบบไม่เอาต้นไม้ออกด้วยนะ มุมนี้เป็นอีกมุมหนึ่งค่ะ ที่แบบว่ารื่นรมมากเป็นลากูนที่แบบธรรมชาติมากค่ะ ทะเลอยู่ฝั่งนี้ลากูนอยู่ฝั่งนี้ ทุกคนก็อยากมีประสบการณ์นี้เนาะก็คือไปดำน้ำกับฉลามวาฬ
ทิพยประกันภัย GoPro by Aqua Pro Thailand Oasis Spa Thailand สายการบินฟิลิปปินส์แอร์ไลน์
ถึงแล้วนะคะจากเซบูมาออสลอกก็ใช้เวลาวันนี้มากกว่าปกติเนอะเพราะว่าฝนตกระหว่างทางแล้วถนนแคบมากมีน้ำท่วมบางช่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อันนี้ถ้าใครอยากจะใช้บริการของ รถของลูเวลนะคะ ก็สามารถใช้บริการได้เขาก็มีรถหลายแบบรถตู้รถแบบธรรมดาเป็นรถเก๋งธรรมดาแล้วแต่จำนวนคนที่เรามาก็ใช้บริการของลูเวลได้ อ่าเดี๋ยวมาดูห้องหับของ Blue Water Sumilon กันบ้างค่ะว่าห้องเขาเป็นยังไง ทั้งหมดเขามี สามสิบเอ็ด หน่วย สามสิบเอ็ด unit นะคะ อันนี้เป็นหนึ่งใน room type หนึ่งในสาม room type ซึ่งอันนี้เป็น Premium Deluxe นะคะ ก็มาดูกันว่าน่าพักแค่ไหนแต่หน้าบ้านนี่เขาก็จะมีสวิง มีชิงช้าให้นั่งรับลม มีโต๊ะชุดแบบเซตเผื่อเอาไว้นั่งเมาท์มอยหอยสังคุยกัน มีที่ตากพงตากผ้าเนอะพื้นที่กว้างข้างหน้าบ้านค่อนข้างกว้างนะคะ แล้วก็ข้างหน้าก็คือลงทะเลเลย แต่ว่ามันมีต้นไม้เยอะหน่อยแค่นั้นเอง อ่ะ เข้ามาดูเลยค่ะ เขาก็จะทำประตูไว้ให้เนาะเผื่อยุงก็มีสองชั้นเลย ชั้นนอกเป็นกระจกใช่ไหมคะ อันนี้ถ้าใครไม่อยากแบบอยากเปิดเอาอากาศแต่ว่ากลัวยุงก็ใช้ประตูนี้ได้ อ่า แล้วก็นี่ค่ะมาถึงปุ๊บเมื่อกี้ผลไม้มาเลยเนาะ ก็มีมุมนี้เผื่อบางคนอยากจะเปิดบ้าน รับลม รับยุงอะไรอย่างงี้ก็นั่งชิลอ่านหนังสือตรงนี้ได้ พวกเฟอร์นิเจอร์อะไรทั้งหลายหรือว่าเครื่องอะไรทั้งทั้งหลายเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นไม้เป็นหวายเป็นตอพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอ่อเฟอร์นิเจอร์ซึ่งดีเนาะเราชอบเนี่ยผสมกันไม้ด้วย แต่นี่น่าสนใจอะไรเอ่ย ถ้าใคร อยากทำห้องหมายถึงว่าช่วยทำความสะอาดห้องฉันหน่อยเอาวางไว้หน้าบ้านนะ แต่ให้หงายสีเขียวขึ้นนี่แต่ถ้าใครบอกว่าอย่ามายุ่งกับฉัน do not disturb ให้เอาสีแดงขึ้น ตั้งหน้าบ้านนะอ่ะไหนๆนั่งตรงนี้นะคะ เขาก็จะเป็นแบบเครื่องคาวแต่งนงแต่งหน้าเนอะตรงนี้กระจกแล้วก็มีสปาด้วยเผื่อใครจะแบบว่าไปอามุมะสปา ชื่ออามุมะสปา แต่นี่ในเขาก็มีแอลกอฮอล์มีหน้ากงหน้ากากให้ด้วยเผื่อแขกต้องการใช้เออดีกำลังหมดพอดีเลยใส่เขาใส่ซองให้อย่างนี้เนาะรวมถึงที่นี่ค่ะก็คือถ้าใครจะมีเพราะเขามีสองสระเนาะใครที่ต้องการใช้ผ้าเช็ดตัวก็เอาอันนี้ไปเบิกได้เผื่อต้องการผ้าเช็ดตัวอ่ะฝั่งนี้ ก็จะมีการต้มน้ำให้นะคะ มีการต้มน้ำมีชากาแฟ แอบดูก่อน อ๋อ อันนี้เป็นมินิบาร์ซึ่งอันนี้เสียตังค์นะอันนี้เสียตังค์แอบดูนี่ อ๋อ อันนี้ตู้เย็น อ่ะเผื่อ ส่วนของที่นอนความที่ห้องนี้เป็น premium deluxe เนาะ คือเตียงค่อนข้างใหญ่เอาจริงนะ นอนสี่ได้เลยเนาะเขามีทั้งแบบเตียงเดียวใหญ่กับสองเตียงด้วยอะไรอย่างนี้เนาะอ๋อในห้องนะคะ ความที่ Blue Water Smilon เนี่ยเป็นเกาะเนาะที่ห่างจากฝั่งน่าจะประมาณสัก ห้า นาทีถึง แปด นาทีอะไรอย่างเงี้ย ที่นี่ก็จะมีติดไว้ให้แขกเลยว่าใครจะไปเรือเที่ยวไหน เช่นจากนี่จากสุไมลอนไป mainland อ่ะก็มีเก้าโมงเช้า สิบเอ็ดโมงบ่ายโมง รอบสุดท้ายบ่ายสามใครจะมาจากนู่นเหมือนเราเนี่ยรอบสุดท้ายบ่ายสอง มีตั้งแต่แปดโมงจากนู่นแปดโมงจากนี่เก้าโมงรอบเช้าสุดก็สามารถโทรแบบแจ้งเขาก่อนได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะว่าเราเออจะไปรอบไหนอะไรยังไงแต่ในกรณีที่บางคนบอกว่าอยากจะไปเรือก่อนหรืออะไรเงี้ยเขาก็เอ่อจัดให้ได้นะเป็น special เป็น private ไปแต่ก็มีค่าใช้จ่าย เดี๋ยวนี้ทุกโรงแรมมีแบบนี้หมดเลยพอสแกนปุ๊บแล้วก็จะรู้เลยว่ามีอะไรมั่งอะไรยังไงเนาะแล้วก็อันนี้ค่ะเป็นพื้นที่รอบเกาะซึ่งจะเห็นว่าพื้นที่ส่วนใหญ่อยู่ฝั่งนู้นนะพวกหาดทรายสระว่ายน้ำว่ายน้ำอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราเดินไปดูกันไปตู้ไม้ไผ่อุ้ยแต่ชอบอ่ะมีรองเท้าแตะด้วยมีรองเท้าแตะให้ด้วยเดี๋ยวใส่รองเท้าแตะนี้ไปดีกว่าเพราะว่าอยู่เกาะเนอะแบบบางทีบางคนไม่ได้เอารองเท้ามาสามารถใช้บริการของเขาได้ ก็มีร่มเป็นตู้เสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ย ส่วนฝั่งนี้ อ๋อ มันเป็นตู้สองฝั่ง เปิดจากฝั่งนู้นได้ อ่ะเดี๋ยวเราไปเปิดฝั่งนู้นให้ดู เนี่ย มันเป็นตู้แบบเผื่อแบบเออหยิบนู่นหยิบนี่อะไรอย่างเงี้ย ก็จะมี safety box ด้วย ส่วนของห้องน้ำก็สามารถเตะฟุตบอลได้ <laughs> ว่าไปเนาะ มีให้ครบนะคะ ต่อให้อยู่เกาะเนาะ มีไดร์เป่าผมให้ มีพวก amenity ต่างๆ ขนาดแปรงสีฟันยาสีฟันยังไม่มีเลย โอ้โห มุมนี้ค่ะ ก็เป็นมุมที่แบบว่าทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่สามารถมา enjoy ได้เลยค่ะ ข้างหลังเนาะก็จะเหมือนแบบเป็นเหมือนสนามเด็กเล่นเลย แล้วก็ตอนแรกคิดว่าสนามเด็กเล่นของเด็กอย่างเดียวแต่ดูสิคะ เห็นไหมมีอันนี้ด้วยก็แสดงว่าผู้ใหญ่ก็สามารถเข้ามา enjoy ได้ แต่ก็นู่นเห็นไหมคะ ตรงซุ้มนู้นเมื่อกี้เดินผ่านมาเขาก็จะเป็น front desk ที่แบบว่า outdoor มากเลย ไม่เคยเห็น front desk ที่อยู่แบบอย่างนี้อะไรเงี้ยแต่ที่นี่ตั้งอยู่นู้นเลยค่ะ ก็จะมีน้องๆ stand by อยู่ เดี๋ยวเรามาดูวิลล่ากันบ้างนะคะ เพราะว่าที่นี่อย่างที่บอกไปนะเขามีสาม room type เราดูแบบอื่นไปแล้ว แต่เดี๋ยวเรามาดูแบบวิลล่ากันบ้างแต่น่าสนใจตรงนี้ค่ะ ป้ายชื่อวิลล่าไล่มาตรงนี้เนี่ย ไม่เหมือนกันเลย อย่างนี้ตุ๊กกี้หมายถึง whale shark <laughs> ก็ห้องตุ๊กกี้เออเมื่อกี้เราเดินผ่านมา dolphin what is that?
Lumud.
Lumud lumud ก็คือ dolphin the first one
Kagi.
And the other one is Pagi, that's stingray.
Kagi. Kagi stingray.
Pagi ก็คือ stingray ก็คือเขาชื่อวิลล่าคือไม่เหมือนกันเลย แต่เดี๋ยวเข้ามาดูค่ะ เพราะว่าวิลล่าเองก็ไม่เหมือนกันค่ะ บางอันมีห้องนอนเดียว บางอันมีสองห้องนอน เดี๋ยวมาดูห้องนี้กัน มาดูตุ๊กกี้ มาดูแบบวิลล่ากันบ้างนะคะ เผื่อใครมาเป็น Family แบบบอกเลยว่าตุ๊กกี้นี่เหมาะมาก เพราะว่าตุ๊กกี้จะมี สอง ห้องนอนค่ะ ห้องนอนนี้เป็น master ใช่ไหมคะ แล้วก็ห้องอีกห้องนอนนึงแต่ว่าก็จะมีเป็น private pool ค่ะ เป็น pool villa ซึ่งมีพื้นที่ของตัวเองแล้วข้างหน้าคือมองเห็นแบบทะเลมีเตียงอาบแดดมีอะไรเสร็จไม่ต้องไปอาบแดดนอกบ้าน เข้ามาก็จะมี space ค่ะ พอสมควรเลยเนาะที่นี่ อย่างหนึ่งที่เราชอบโรงแรมนี้ก็คือ เขาจะใช้วัสดุท้องถิ่นน่ะมาทำทุกอย่างเลย อย่างเช่น ขยะเห็นไหมคะ เมื่อกี้ถังขยะข้างนอกก็จะเป็นแบบพวกอย่างนี้เหมือนกันเนี่ย เราเราชอบอะไรแบบเนี้ยที่เขาใช้พวกวัสดุท้องถิ่นน่ะมาทำเอ่อเป็นเฟอร์นิเจอร์ นี่ไงตุ๊กกี้นี่เห็นไหมเขาพับผ้าเขาพับผ้าขนหนูเป็นแบบตุ๊กกี้เป็นเป็น whale shark อะไรอย่างงี้ ซึ่งแบบน่ารักมาก ห้องนี้ก็จะเป็นเตียงใหญ่เป็น king bed เลยเนาะ ซึ่งถ้าเป็นห้องแบบนี้นะคะเขาก็จะมี bathtub ให้ด้วยเนาะแล้วตรง bathtub เนี่ยเผื่อใครแช่แล้วอยากจะแบบเพลิดเพลินก็มีทีวงทีวีให้แบบ enjoy กับการแช่ แล้วก็มี สอง ตู้ ซึ่งด้านหลังเปิดได้เหมือนกัน เมื่อกี้ลืมบอกตอนห้องของเรานะว่าเขามีรองเท้าแตะให้ด้วยนะคะ อย่างเช่นห้องวิลล่าเนี่ยก็จะมีก็จะมีห้องละสองคู่ แต่สังเกตว่าใหม่หมดเพราะอะไร เพราะเขาให้เป็นของขวัญเป็น complimentary เผื่อใครจะแบบเก็บไปเป็นของที่ระลึกนะคะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น twin ห้องโน้นก็คือเผื่อห้องนี้เป็นพ่อแม่นอนใช่ไหมห้องโน้นก็ลูกๆนอนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็พวกโต๊ะเครื่องแป้งอะไรนี่อยู่ตรงนี้ค่ะ ก็ อันนี้เป็นอีกแบบหนึ่งซึ่งเป็นแบบวิลล่า เห็นเป็นเกาะเล็กๆแบบนี้นะคะ แต่ว่าที่นี่เนี่ยมีหลายอย่างมากๆเลยค่ะ อย่างเช่น มุมนี้เนี่ยก็จะเป็นเหมือนเหมือนเป็นเอ่อ organic farm ของเขาเองที่เขาปลูกเองทุกอย่างพวก herb พวก เอ่อพืชผักต่างๆ ที่อยู่บนเกาะรวมถึงไก่ด้วยค่ะ มีเลี้ยงไก่เอง ซึ่งเขาก็ให้แขกเนี่ยเอ่อสามารถสั่งไข่อะไรได้ในแบบที่ตัวเองต้องการได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาเก็บไข่แล้วก็ไป cook ในแบบที่ตัวเองต้องการ ซึ่งแบบดีมากๆเลยค่ะ คือแขกก็รู้อะนะว่าแบบอ๋อไข่นี้ฉันเก็บมาอะไรเงี้ย ผักเผือกอะไรต่างๆ ก็อยู่ตรงนี้หมดเลยตรงนี้แบบเป็นสวนใหญ่มากๆเลยค่ะ รวมถึงไม่ได้มีแค่นี้อย่างอันนี้ค่ะ ก็เป็น route ที่สำหรับ แบบ trekking อะไรเงี้ยนะเป็น loop วงกว้างอย่างนี้เนาะแล้วก็มีถ้ำมี grotto มีต่างๆนานาซึ่งแบบว่า อยู่ที่นี่ก็สามารถ enjoy ได้เลยค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็น Bamboo Pathway ค่ะ ก็จะเป็นทางตลอดทางเลยเป็นไม้ไผ่เพราะที่นี่ไม้ไผ่เยอะใช่ไหมคะ เพื่อที่จะไปสปาอยู่ตรงโน้นค่ะ โหมุมนี้แบบชิลมากค่ะ ก็จะเป็นมุมสระว่ายน้ำของเขาเนอะซึ่งแบบว่าเออเป็นแบบ Infinity Pool เลยแล้วแบบไม่เอาต้นไม้ออกด้วยนะ ต้นไม้ยังอยู่ตรงกลางเห็นไหมคะ ซึ่งข้างหลังตรงนี้ก็จะซ่อนจากุซี่เอาไว้ ซึ่งแบบว่ามีบันไดลงไปสวยมากเลยค่ะตรงนี้ ก็สามารถเดินเลาะลงไปข้างล่างข้างใต้จากุซี่ได้อีกนะคะ ก็จะมีgrotto อยู่ตรงนี้ ซึ่งมีรูปปั้นของซานโตนิโยที่เราไปที่เซบูซิตี้อะไรอย่างเงี้ยที่เราเคยเห็นอะไรเงี้ยก็อยู่ข้างใต้เลยก็สามารถเดินเลาะได้แล้ววันไหนอากาศดีนะคะ สามารถลงไป snorkeling เนี่ยแนวเนี้ยได้เลย แต่ต้องแบบว่าในวันที่แบบอากาศดีหน่อยอะไรเงี้ยเนาะวันนี้แบบ เอ่อครึ้มๆแบบนี้ถ้าเขาติดธงแดงคือลงไม่ได้ ซึ่งวันนี้เขาติดธงแดงเพราะว่าลมมันค่อนข้างคลื่นลมแรงนิดนึงวันนี้ สามารถนอนชิลได้เลยค่ะ เขาจะมีเก้าอี้มีเตียงให้แบบนั่งเล่นนอนเล่นได้ มุมนี้เป็นอีกมุมหนึ่งค่ะ ที่แบบว่ารื่นรมย์มาก เห็นไหมคะว่าที่นี่นะ โชคดีมาก มีทั้งแบบป่าโกงกาง แล้วแบบเป็นเป็นลากูนที่แบบธรรมชาติมากค่ะ ทะเลอยู่ฝั่งนี้ลากูนอยู่ฝั่งนี้ ซึ่งแขกที่พักที่แบบเป็น in-house guest นะคะ สามารถใช้บริการในนี้ได้ได้ฟรีเลย เห็นไหมคะ มีทั้งแบบคายัก มีทั้งอะไรก็สามารถคายักเข้าไปในในในลากูนของเขาได้ หรือใครที่อยากนอนชายหาดด้านนู้นมีเตียงหน้าหาดนู่นเลยค่ะ มีชายหาดแบบส่วนตัวเลย แล้วก็มีสระน้ำอีกสระหนึ่งเมื่อกี้สระอยู่ข้างบนใช่ไหมคะ ส่วนสระนี้ก็จะเป็นสระที่อยู่ข้างล่างค่ะ คือแบบ เลิศมากอ่ะ แล้วก็ร้านอาหารก็คืออยู่ตรงนี้หมดเลยค่ะ เอ่อแต่คือแต่ก่อนนี้ร้านอาหารก็อยู่ข้างบนเนาะ แต่ว่าหลังจากมีไต้ฝุ่นเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ ก็ยกร้านอาหารมาอยู่ตรงนี้หมดเลย ซึ่งเราอะชอบเราว่า mood ดีมากตรงนี้ แล้วก็ข้างบนมีเป็นหลังคามุงจาก โอ้ยเลิศตรงนี้ เราพร้อมแล้วนะคะจากเอ่อเกาะ สุไมลอนค่ะ ก็ Blue Water สุไมลอนเนาะก็เราก็นั่งเรือกลับมาที่ฝั่งค่ะ ประมาณอย่างที่บอก ห้า นาที ไม่เกิน สิบ นาทีอะไรอย่างนี้ ก็เดี๋ยววันนี้กิจกรรมที่เราจะไปก็คือ Whale Watching นะคะ ทุกคนก็อยากมีประสบการณ์นี้เนาะก็คือไปดำน้ำกับฉลามวาฬ โหคึกคักเหมือนเช่นเคยค่ะ เหมือนเมื่อหลายปีที่แล้วที่มา ก็ตรงทางเข้ามาเนี่ยเนาะ shop เต็มไปหมดเลย หรือว่าใครจะแบบสกูบ้าเขาก็มีอุปกรณ์ให้เช่าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เต็มไปหมดเลย แต่เมื่อมาถึงนะคะ ก็มาเข้าคิว อย่างเรามาถึงเนี่ยเราคิวตอนนี้ที่เรียกประมาณร้อยสามสิบอะไรเงี้ยคิวเราร้อยเจ็ดสิบก็ ต้องรอค่ะ นั่งรอคือทุกคนที่นั่งในเต็นท์เนี่ยนั่งรอหมดเลย แล้วก็เอ่อมาถึงก็มารับ brief ก่อนนะคะ วิธีปฏิบัติตัวเมื่ออยู่กับฉลามวาฬเนาะอันดับแรกเลยที่แบบเอ่อเคร่งครัดที่สุดห้ามแตะเอ่อเมื่อแบบถ้าเกิดฉลามวาฬว่ายมาไม่ต้อง panic อะไรอย่างเงี้ยให้อยู่เฉยๆเดี๋ยวเขาก็จะว่ายออกมาเองอะไรอย่างเงี้ยและอย่างน้อย ห้า เมตรนะที่จะต้องอยู่ห่างกับฉลามวาฬ ทุกเช้าบรรยากาศที่นี่ก็เป็นอย่างนี้นะคะ เมื่อกี้ไกด์เราจากเอ่อ Trip Happy ซึ่ง Trip Happy เนี่ยเขาจะมีทัวร์แบบทัวร์ทั่วฟิลิปปินส์เลยนะคะ ที่จะแบบว่าพาทุกคนแบบไป explore ไปเที่ยวทั่วฟิลิปปินส์อย่างเช่นที่ออสลอบเองเขาก็จะมีเหมือนกันเอ่อทีนี้เขาก็เล่าว่าช่วงโควิดอะไรอย่างเงี้ยสองปีอ่ะเอ่อต่อให้ที่เนี่ยไม่มีนักท่องเที่ยวมาเลยอ่ะแต่ที่เนี่ยทุกเช้าเขาก็ยังฉีดเอ่อ whale shark ปกติอะไรเงี้ย แต่ตั้งแต่ช่วงสองสามเดือนที่ผ่านมาฝนมันตกตลอดทำให้แบบแล้วก็คลื่นแรง whale shark ทั้งหมดปกติอะมี ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ตัวตอนนี้เหลือไม่ถึงก็ประมาณ ห้า ตัวอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกเนาะน่าเสียดายเนาะทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ ต่อให้เรากลัวใครจะกลัวดำหรืออะไรแค่ไหนห้ามใส่ไอ้พวกเอ่อ sunscreen protection อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า จะเป็นประโยชน์กับเอ่อคุณฉลามวาฬมากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็สำหรับใครที่อยากมาจอยกับ Trip Happy นะคะเขาก็มีเว็บไซต์ของเขาค่ะ trip happy dot th นะคะ ก็เข้าไปลองดูของเขาได้เหมือนกับที่เขา organize trip ให้เราวันนี้ก็คือจริงๆเขาก็เป็น partner กับทางเอ่อ Blue Water Smilon นะคะ แต่ทุกคนจะมีเวลากลางทะเลแค่ สามสิบ นาทีแค่นั้นค่ะเรือต่อลำก็คือเหมือนกับว่าถ้าออกไปปุ๊บเขาจะมีเวลาวนอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยสามสิบ นาทีเราก็ เอ่ออยู่อยู่ข้างล่างเนี่ยสามสิบ นาทีได้แต่สำหรับพวกที่สกูบ้านะคะ อย่างเขามี shop สกูบ้าตรงเนี้ยราคาจะแพงกว่าเยอะเหมือนกันค่ะ แล้วก็เอ่อแต่เขาจะต้องเดินออกไปจากตรงนี้เลยกับ dive master นะคะ ก็คนละหนึ่งชั่วโมง แต่ถ้าใครฝ่าฝืนกฎหมายถึงว่าไม่ซื้อทัวร์แล้วว่ายน้ำออกไปเองอย่างนี้ โดนปรับ สามพัน เป สามพัน เปโซ อันนี้เขาบอก Power Bank สาม อันนี้สามารถหิ้วขึ้นเครื่องได้หมดเลยนะคะ เพราะว่าตามกฎเนี่ยไม่สามารถเอา power bank พกขึ้นเครื่องเนี่ยถ้าเกิน สามหมื่นสองพัน พกขึ้นไม่ได้ อันนี้ หมื่น นะคะ สามารถพกขึ้นเครื่องได้เลย อันนี้เบามาก อันนี้ หมื่น คือแบบ เราชอบมากเลย แล้วก็ นี่ ใช้ได้ทั้ง iPhone Android เดี๋ยวนี้ power bank ทุกรุ่นนะคะ ใช้ได้ทั้ง iPhone Android เลย ก็ใครจะชาร์จก็ดึงอันนี้ขึ้นมา แล้วก็เสียบตูดโทรศัพท์เลยชาร์จได้เลย ไม่ต้องพกสายชาร์จอีกต่อไป ส่วนอันนี้ สองหมื่น นะคะ ก็เช่นกันค่ะ มีสายอยู่ตรงนี้เลย ไม่ต้องพกสายชาร์จอีกต่อไป อันนี้ work มาก แต่ถ้าใครอยากใช้ได้นานหน่อยก็จะเป็นอันนี้ค่ะ สามหมื่น ก็ยังไม่ผิดกฎอยู่ดีเนาะ ยังหิ้วขึ้นเครื่องได้ อันนี้ก็จะมีสายชาร์จอยู่ข้างหลังนะคะ อยู่ในตัวเหมือนกัน จุดเด่นเลยสรุปอีกที ไม่ต้องพกสายชาร์จ ใช้ได้ทั้ง iPhone ทั้ง Android แล้วก็มีมาตรฐานมอก ข้อสำคัญพกขึ้นเครื่องบินได้ค่ะใครสนใจจะซื้อแบบ หมื่น สองหมื่น สามหมื่น สั่งซื้อได้ที่ ไลน์ Juicy Journey นะคะ สินค้าเพื่อสุนทรียภาพของนักเดินทางค่ะ J U I Z Y J O U R N E Y Juicy Journey แอดไลน์มาเลยค่ะ เดี๋ยวนี้เรื่องเที่ยวนี่เป็นเรื่องง่ายเลยค่ะ แค่ใช้แอป booking dot com แอปเดียวนี้จบเลย จองที่พักตั๋วเครื่องบินรถเช่า ง่ายดายมาก โดยเฉพาะใครที่ใช้ booking dot com เป็นประจำนะคะ อย่าลืมสมัคร Genius Loyalty Program นะ เพราะว่ามันเป็นโปรแกรมสะสมแต้มที่แบบเราว่า work มาก เราเพิ่งไปเนปาลมาใช่ไหม แล้วเราลงจากแบบ trekking เสร็จอะไรเงี้ย ก็ใช้ Booking หาที่พักอะไรอย่างเงี้ย เธอโรงแรมเขาอัปเกรดห้องให้ฉันแบบเห็นวิวเลิศเลย จากตอนแรกอะ room type ก็คือธรรมดาใช่ไหม แต่พอเราอะเป็นสมาชิก Genius Loyalty Program Level สาม เธอเขาอัปเกรดห้องที่ดีที่เห็นวิวตรงสุดอะไรอย่างเงี้ยเลิศมาก เนี่ยเห็นไหมเป็นข้อดีของการเป็นสมาชิกของ Genius Loyalty Program จริงๆยังไม่ได้หมดแค่นี้นะคะ จองรถเช่าก็มีส่วนลดด้วย ห้องพักก็มีส่วนลดหรือบางโรงแรมไม่ได้มีส่วนลดแต่ว่า offer late check out early check in บางโรงแรม offer อาหารเช้าให้ฟรี เพราะบางที่อะเนาะเขาก็คิดค่าอาหารเช้า แต่บางโรงแรม offer ให้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทั้งหมดเนี้ยมันเป็นข้อดีของการเป็นสมาชิก Genius Loyalty Program ของ Booking dot com ค่ะ
ทิพยประกันภัย GoPro by Aqua Pro Thailand Oasis Spa Thailand สายการบินฟิลิปปินส์แอร์ไลน์
Episode นี้มีแถมค่ะ เพราะว่าเราไปที่ Blue Water Sumilon Island มาแล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าเขาอะมี property อื่นอีกด้วยที่แมกตัน เราก็เลยตามมาแถมให้ค่ะ เพราะว่าเราก็กลับมาจากซูไมลอนเรากลับมาพักที่นี่แหละ ก็คือที่ Blue Water Maribago อยู่ที่ลาปูลาปูแมกตันเนี่ยแหละค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะได้ explore อีกหนึ่งรีสอร์ทก็ถือว่าเป็นในกลุ่มเดียวกันเพราะเขามีสามรีสอร์ทค่ะ มีมีอีกอีกที่เกาะหนึ่งด้วย แต่ว่าเดี๋ยวมาดูที่นี่กันว่าจะน่าพักหรือเปล่า แหมมาถึงที่ Blue Water เอ่อ Maribago ทั้งทีเนี่ยนะคะ เราต้องดูห้องเขาหน่อยค่ะ ห้องทั้งหมดเนี่ยมี หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ห้อง สาม room type นะคะ ก็เดี๋ยวมาดู room type ที่เป็นตัว top ของเขาเลยก็คืออันนี้เลย เป็นเหมือนวิลล่าเป็นบังกะโล แต่ว่าเราเรียกว่าวิลล่าดีกว่าเนาะคือจะมาเป็น ห้องเดียวก็ได้ หรือจะมาเป็น Family แล้วแบบว่าเปิดเป็น connecting เลยเข้ามาดูกันค่ะ เอาจุดที่ดีที่สุดคืออยู่หน้าหาดเลยค่ะ เพราะว่าหาดอยู่ตรงนี้เหมือนบ้านเนี้ย เดินไม่กี่ก้าวก็คือสามารถลงทะเลได้เลย ก็คือสามารถ enjoy view อะไรอย่างนี้ได้เช่นกัน อันนี้เขาก็ทำเป็นสองเตียงเนอะก็ถ้าสมมติมาแยกก็สามารถแยกได้ หรือจะมาเป็นคู่ก็สามารถทำติดได้ก็ประดับ นี่เลยค่ะ ห้องนี้ค่ะอย่างที่บอก mood ก็คือถ้าสมมติเป็น Family มานี่ ก็เลยมีพวกไมโครเวฟมี เอ่ออันนี้น่าจะเป็นมินิบาร์อยู่ในนี้ โอ้นี่ก็ มีตู้เย็นมีอะไรอย่างนี้ให้ด้วย ชากาแฟแล้วก็เมนูสปาอ่า อ๋อ ชื่อสปาก็ชื่อเดียวกับที่ซูไมลอนก็คือ อามุมะ อามุมะสปา รวมถึงอันนี้ก็จะพูดถึงอจองดินเนอร์นะ ที่ Oyster Bar Allegro อะไรอย่างเงี้ย The Cove เพราะว่าเขาจะมีสองห้องอาหารหลักๆ ก็คือ Allegro แล้วก็ The Cove อยู่ตรงนี้อ่ะมาดูห้องน้ำกันค่ะ รู้สึกว่าพื้นที่กว้างขวางพอสมควรเลย นี่ค่ะ จริงๆ pattern นะ พวกเฟอร์นิเจอร์อะความที่เป็น prop เป็น เอ่อเดียวกันใช่ไหม Blue Water ทุกที่ก็จะใช้อย่างนี้หมดเลยอะอย่างเงี้ย แล้วก็เอ่อนี่ข้างใน มีรองเท้าแตะนะจ๊ะนี่เป็นตู้เสื้อผ้าเนาะแต่จริงๆอันนี้สวยนะเนี่ย เราชอบ ก็ เออเขาก็จะมีตะกร้าไว้ให้สำหรับผ้าเช็ดตัวที่ใส่แล้วสอง sink รวมถึงอันนี้เป็นห้องน้ำแล้วก็ shower แต่ว่า amenity วางอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะมีสบู่สบู่หอมมาก แล้วก็ พวกยาสระผมอะไรต่างๆอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ เพราะเขา connecting room ไปอีกห้องหนึ่งกรณีที่สมมติใครมาแล้วแบบเป็น family อะไรอย่างเงี้ยนะหรือว่าเพื่อนคู่กันสองคู่หรืออะไรอย่างงี้ก็สามารถ connect มาห้องนี้ได้ ห้องนี้น่าจะเป็นห้องหลักมากกว่านะจริงๆแล้ว แต่จะเห็นไหมคะภาพเขียนก็จะต่างกันอะไรอย่างนี้โซนนี้นี่เหมือนกันหมดค่ะแต่ที่ไม่เหมือนกันก็คือนี่ ห้องนี้เหมือนเป็นห้อง master ก็จะมี bathtub นะคะก็จะมี bathtub ให้ นอกนั้นก็จะเหมือนกันหมดเลยเนาะก็อันนี้เป็นคร่าวๆค่ะของห้องที่มาริบาโก Blue Water มาริบาโกก็เป็นตัวตัว top แต่เขายังมีอีกสอง room type ซึ่งเป็นห้องแบบ standard อะไรเงี้ยอยู่ข้างบนอะไรเงี้ยเนาะ โอ้โห เป็นรีสอร์ทที่แบบน่าพักมากเลยค่ะ ลองดูสิต้นไม้ต้นต้นไม้เขาแบบว่าสูงมาก แล้วก็มีมุมให้แบบลื่นลมให้hang out แบบนี้นะคะ พูดถึง Blue Water Maribago หน่อย คือย่าน area เนี่ยเขาเรียกเขาเรียกว่าเอ่อ Maribago ซึ่งเป็นหย่อมย่านหนึ่งที่อยู่บนบนเกาะแมกตันเนาะที่เป็นชุมชนย่านหนึ่งอะแต่ว่าตัวรีสอร์ทเนี่ยติดหาดเลยค่ะ อันนี้คือไม่ใช่ทุกรีสอร์ทที่นี่เนาะที่จะติดหาดแต่อันเนี้ยตัวรีสอร์ทเนี่ยติดหาดเลย แล้วก็ถ้ามาจากสนามบินค่ะ ก็ประมาณ ยี่สิบห้า นาที สามสิบ นาทีอะไรอย่างนี้ก็ขึ้นอยู่กับการจราจรนะแต่ว่าก็คร่าวๆก็จะประมาณนี้ แต่พอเข้ามาถึงนี่ก็จะแบบว่า ข้างในก็จะมี mood ที่แบบว่าพักผ่อนหย่อนใจมาก ซึ่งแบรนด์ Blue Water เนี่ยถือว่าเป็นแบรนด์ที่อย่างแม้แต่คนฟิลิปปินส์เองอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะรู้สึกว่าถ้านึกถึงแบบพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยมาที่แมกตันมาที่เซบูก็ต้องนึกถึง Blue Water ค่ะ แล้วก็เขาก็ไม่ได้มีแค่ที่นี่ด้วย เขาก็มีที่สุไมลอนเหมือนที่เราไปมา แล้วก็มีที่เกาะปังเราด้วย เดี๋ยวไว้มีโอกาสเราต้องไปที่เกาะปังเรากัน ตรงบริเวณนี้เนี่ยนะคะก็จะเป็นอีกอีก sector หนึ่งซึ่งแบบว่ามีทั้งสปา มีจิมอะไรอย่างนี้ มาดูจิมกันนี่เขาก็จะแบบว่าห้องเล็กๆ แต่ก็มีครบนะ มีอุปกรณ์อะไรต่างๆนานาให้แบบว่า work out กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหมข้างหลัง ส่วนบริเวณนี้นะคะก็จะเป็นอามุมะสปาค่ะ ก็คือของ Blue Water เนี่ย อย่างที่เราไปที่สุไมลอนมาเห็นไหมคะก็มีเหมือนกันนั้นอันนั้นเป็นนวดริมทะเลแต่อันนี้เนี่ยก็จะเป็นห้องหับที่แบบเป็นสัดส่วนเลย แต่เรื่องเมนูการนวดเหมือนกันเลยค่ะ ทั้งอามุมะที่นี่แล้วก็อามุมะที่นู่นนะคะ แล้วเขาก็จะมีซาลอนด้วยนะคะ คือห้องนวดสปาเนี่ยอยู่ข้างบน แล้วตรงนี้ก็จะเป็นโซนของแบบซาลอน ส่วนบริเวณรอบๆตรงนี้เป็นอีก wing หนึ่งอ่ะก็จะเป็น wing ที่มีอีกสระว่ายน้ำหนึ่งซ่อนอยู่ แล้วก็ตาม pattern ของที่นี่นะคะ ก็คือสระว่ายน้ำอยู่ตรงนี้ แล้วห้องเนี่ยก็ห้องของห้องพักแขกก็จะอยู่รอบๆ แล้วข้างบนตีหลังคาไว้ด้วยมุงจากอ่ะมันก็จะให้ mood ความเป็นรีสอร์ทอะไรอย่างเงี้ยอืม จริงๆของที่นี่เนี่ยเขาก็จะมีเหมือนเป็นเกาะเล็กๆอยู่ตรงกลางด้วยนะคะ ซึ่งเวลาถ้าจะไปอ่ะก็ต้องไปโดยเรือ คือมันไม่มีสะพานเชื่อม หรือถ้าน้ำลงก็สามารถเดินไปได้ อย่างเมื่อเช้าอย่างเงี้ยน้ำลงเห็นคนเดินข้ามไปเยอะเหมือนกัน ก็คือแขกของโรงแรมอ่ะเขาก็จะมีบริการเรือข้ามไป แต่ว่าไม่ได้มีห้องพักไม่ได้มีอะไรนะคะ ก็เหมือนแบบข้ามไปแล้วก็แบบนอนอาบแดดเล่นน้ำอะไรประมาณอย่างนี้เนาะ ซึ่งถ้าจะเล่นน้ำนี่ตรงข้างหน้านี่ก็สามารถได้เหมือนกัน เขาก็จะทำบริเวณเอาไว้ แต่ตรงนี้ก็เป็นอีกห้องอาหารหนึ่งค่ะ คือ The Cove ส่วนมุมนี้ก็จะเป็นบาร์ ซึ่งแบบว่าเอ่อชิลมาก น่านั่งมาก mood ดีๆ อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นบุฟเฟ่ต้องไปที่นู่นเลย เพราะที่นี่เขาจะมีห้องอาหารนี้ใช่ไหม The Cove แล้วก็ Allegro ห้องอาหารอีกอันหนึ่ง Allegro ซึ่งเมื่อคืนดินเนอร์คือแบบ โอ้โห เลิศมาก เป็นบุฟเฟ่ที่เลิศ หนึ่งในบุฟเฟ่ที่เลิศตั้งแต่กินบุฟเฟ่มาเหมือนกันค่ะ คือเลิศเหมือนกันที่นี่ เอ่อก็มื้อเช้าอาหารก็ก็ดีอยู่แต่มื้อเราชอบมื้อค่ำคือแบบว่ามีทั้งแบบพิซซ่าขนมจีบ ขนมเพาะท้องถิ่นอะไรอย่างเงี้ย คือแบบว่าเรียกว่าอื้อหือ ดีมากๆสำหรับบุฟเฟ่ต์อ่าดินเนอร์นะเป็นดินเนอร์บุฟเฟ่อะไรอย่างเงี้ย ต้องบอกเลยนะคะว่า episode นี้พิเศษค่ะ แถมเลยสำรวจหนึ่งแถมหนึ่งค่ะ ก็คือเป็นกลุ่มรีสอร์ทในกลุ่ม Blue Water นะคะ ก็คือที่หนึ่งก็คือที่ Sumilon Island นะอันนั้นเป็น Blue Water Sumilon Island อันนั้นซึ่งแบบว่า ก็มีความเกาะเกาะประมาณนึงแต่กิจกรรมเยอะมาก แต่ที่ไฮไลท์ก็คือเป็นเรื่องของ whale shark เนาะที่แบบเราทุกคนมาที่ไปดันด้นไปถึงที่นั่นก็คืออยากจะไปว่ายน้ำกับฉลามวาฬซึ่งก็ enjoy ค่ะทุกคนตัวเกาะเองตัวรีสอร์ทเองก็มีความน่าพักอยู่แบบมีความธรรมชาติเงียบๆอะไรอย่างเงี้ยอ่าแต่ในเวลาเดียวกันมาอีกบรรยากาศหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอันนี้ก็เกาะนะจริงๆแล้วเนี่ยแม็กตันเหมือนกันนะที่ Blue Water Maribago นะคะ แต่อันนี้ก็จะมีความเวอร์วังนิดนึง เกือบ สองร้อย ห้อง สามสระน้ำ ห้องอาหารก็แบบบุฟเฟ่เช้ากลางวันเย็นนี่เต็ม steam มาก เต็มคาราเบลมากนะคะ แล้วก็มีวิลล่าริมทะเลมีอะไรอย่างเงี้ย ก็จริงๆเป็น sister hotel ได้ไหมก็คือเป็นกลุ่มรีสอร์ทก็แล้วกันเนาะที่ลองดูค่ะเผื่อใครมาที่เซบูก็พักที่นี่ก่อน แล้วไปที่ออสลอปต่อไปที่ซูไมลอนต่อก็อันนี้เป็นสิ่งที่ทุกคนสามารถออกแบบได้เนาะอ่ะก็ถือว่าเป็น episode พิเศษนะคะ แต่อย่าลืมบอกนะว่าที่ไหนน่าพักน่าเที่ยวเดี๋ยว Awaycation ไปสำรวจให้ค่ะ วันนี้ลาทุกคนไปก่อน สวัสดีค่ะ